สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ
มาอนุศาสน์
วันนี้มาอยู่ที่ร้านอนุศาสน์แทรคเตอร์
บริการ
ป๋าศักดิ์ครับป๋าศักดิ์ ผมขาวๆนั้นป๋าศักดิ์นะ แหล่งรวมอะไหล่แทรคเตอร์หรือว่ารถขุดครับ ทุกรุ่นทุกขนาดไม่ว่าจะเป็นโซ่หรือว่าเป็นช่วงล่างโซ่ sprocket
มา
บูท หรือว่าจะเป็นตัวเดินนะพี่น้อง อนุศาสน์แทรคเตอร์ โอ้ มือขวาป๋าศักดิ์ไส้จะเลื่อนแล้วแบกสลัก นี่ครับ เล็กๆใหญ่ๆมีหมดครับ โอ้ดูโต๊ะทำงานไงดิ เยอะแยะไปหมดพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพัดลมหม้อน้ำหรือว่าจะอัดสายไฮดรอลิก สุรินทร์บุรีรัมย์มาได้ครับ
ไม่รู้ต้องปรึกษาช่างอยู่
เปิด365วัน
30 ปีมาแล้ว
เปิดมา30 ปีแล้ว
หมื่นกว่าวันแล้วครับ
ตั้งแต่ผมดำตอนนี้ผมขาวมาแล้ว
งอกทั้งตัว
เตะปิ๊บดังไหมนี่ ป๋าเตะปิ๊บดังเปล่า
กระจุยกระจุย
เปิดมา4 ทุ่มขายเปล่า
ตอนนั้นขายเที่ยงคืนนะครับ
นี่ เดี๋ยวไปดูข้างในหน่อย
ช่างมาซ่องงองแซงแงงมา
โอ้พี่น้องเอ้ยหลายโพด ช่วงล่างช่วงบนมีหมดครับ สายพงสายพาน ชุดซีลกระบอก ไฮดรอลิก นี่ครับ รถเล็กรถใหญ่มีหมดเลยนะ โอ้ของเยอะจริงๆครับนะ ไม่มีที่จะเดินเลย เกี่ยวกับรถขุดหรือว่าแมคโครเนี่ยได้เลยครับ เยอะจริง สาธยายไม่หมดเลย นี่ครับ พัดลม ลูกปืนหรือว่าจะเป็น ซีลต่างๆนะพี่น้อง ซีลโอลิงหรือฟันนะครับ ล้อนำ โซ่สั่งได้ครับ ป๋าศักดิ์อนุศาสตร์โอ้ดูคัมภีร์แกเนี่ย นี่ก็เป็นซีลกระบอกครับนะ เยอะแยะเลย มีทุกค่ายครับนะโอ้ มีไฮดรอลิกด้วยนะครับนี่ ขายไฮดรอลิกด้วย roller แคเรียนะครับ ฟันก็มีครับนี่ฟัน ใบมีดก็มีน้อง รถเล็กก็มีครับนี่เล็กๆ โอ้ลูกค้าเต็มไปหมดเลย ลูกค้าเยอะครับ
ครับเพียบเลย
ป๋าบอกเบอร์หน่อย
081
081
718
718
5890ครับ
5890
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดไม่มีเทศกาล
โอ้นี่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  นี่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  นี่ครับเบอร์นะ โทรมาถามเลย เที่ยงคืนตี 2ตี 5โทรมาเลยเนาะ โทรมาถามได้ครับนะนี่ เบอร์นะเบอร์โอเคครับ เออวันนี้มาซื้อของก็เลย
เอ๊ะพวกแถวพิมายเขาไปขุดไม่เลทให้เลยตัวมันขุดเกินโลนะ
จัดให้หน่อย อ่ะ นี่ครับชุดตัวเดินนะ ชุดตัวเดินนะสั่งมาเป็นกล่องนี่เลย
นี่แหละครับ
SK 100 120
ครับตัวนี้แหละตัวเดินครับขายดี
120นะ ขายดีนะ
เดินมากๆพังหมดแล้วครับ
ตกลงขายดีหรือขายตัวเดิน ขายดีขายตัวเดิน
พังมากๆซ่อมไม่ขึ้นครับ ต้องยกนี้จบ
เราต้องยกนี้เลยนะ
ใช่
โอ้อ่ะ โอ้เยอะจริงครับ แกขยายกิจการเลยเนี่ย ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ